ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่า เอ้ย โลโก้บน map เนี่ย มันคือรถถังอะไร เป็นประเภทไหน คือผมอะสงสัยเว้ย สวัสดีครับผม RuBisCo นะครับ วันนี้เราก็จะมาแจกแจง พูดคำนี้ได้ไหม โอเค ว่ามันเป็นอะไรกัน อันดับแรกนะครับ ก็คือรถถังเบานะครับ รถถังเบานี่จะรวดเร็วแล้วก็เล็กนะครับ ก็คือแบบเกราะบางมาก มันไว้แบบ ถ้าถ้าผมเล่นนะ อย่าง เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม เนี่ยมันเร็ว แต่มันก็แบบดู ดูนิดนึงอ่ะ ดูแบบ ดูกระจิตริดอ่ะ เออ ผมว่าเอาไว้ตุ๋ยดีกว่าเนี่ยสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าแบบ เน้นแบบ เน้นความเร็วมากกว่า ต่อมานะครับ เป็นรถถังกลางเนาะ รถถังกลางหน้าที่ของมันก็คือต่อสู้แนวหน้า แล้วก็สนับสนุนดันแนว คือข้อดีของมันคือแบบมันสมดุลทั้งเกราะปืนและความเร็วเนาะ แต่แบบข้อเสียก็คือแบบ เออด้วยความที่มันสมดุลอ่ะ มันก็ไม่ได้โดดเด่นด้านใดด้านหนึ่ง คือคันที่ผมเอามาเล่นคือ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่สิบ เนี่ย เป็นคันที่ผมชอบมาก แล้วแบบ ก็ชอบอ่ะ เออ ดูดูเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะ แต่ใจเย็น แล้วมันดิฟ ใจเย็น คือแบบยิงเสร็จปุ๊บ มัน reload เร็วกว่า เค วี ทู แน่นอน อ่ะ ด้วยความที่เป็นแบบรถถังสมัยใหม่กว่า เค วี ทู อยู่แล้วอะ แต่เกาะโดนยิงก็ยังไม่ตาย ไม่ได้ตายง่ายๆนะ แล้วคือคันนี้มันเหมือนมีคลังนิรภัยบ้าง ใช่ใช่ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย รถถังกลางเป็นรถถังที่น่าเล่นนะครับ ต่อมานะครับ เป็น Heavy Tank หรือรถถังหนัก ซึ่งผมไม่มั่นใจว่า เอ้ย Tiger หนึ่งเนี่ยเป็น Heavy Tank ได้เหรอ ก็คือแบบ เออ ไม่คิดว่ามันจะเป็น Heavy Tank ก็คือแบบหน้าที่ของมันนะ รถถังหนักก็คือบุกทะลวงแนวหน้า ข้อดีคือเกราะแบบเกราะหนามาก แต่ผมไป search มาบอกว่า Tiger หนึ่งคือ รถถังหนัก ผมไม่มั่นใจว่ะ ดูดิ เดี๋ยวผมยิงนะ เดี๋ยวยิงแบบตายละ แล้วผมก็ตายเหมือนกันนะ ก็คือต่างคนต่างตาย เออ เออผมไม่มั่นใจเลย ผมไม่ใช่ว่าจริงๆว่ามันคือรถถังหนักเว้ย Tiger หนึ่งอะ แต่เนี่ยผมเลยเอา ไอ เอส สอง มา เพราะ ไอ เอส สอง เนี่ยมันคือรถถังหนักแน่ๆอะ เพราะว่าแม่งช้าเว้ย แม่งช้าแล้วก็ reload ช้า ผมเลยมั่นใจได้ว่าเออมันน่าจะเป็นรถถังหนัก รถถังหนักก็แบบตามชื่อครับ รถถังหนัก ก็คงไม่เบาหรอกมั้ง ก็คือไม่มีความเร็ว แต่ว่าแลกมาด้วยความหนาของรถถัง กระสุนก็ใหญ่นะ เอ้ย น่าจะร้อยยี่สิบป่ะคันนี้ ผมไม่มั่นใจ ยานเกราะต่อต้านรถถังนะครับ หรือ Tank Destroyer นะครับ คือคันนี้ผมไม่มั่นใจว่าแบบมันจะใช่หรือเปล่า มันดูแบบ เล็กน้อยมากอะดูแบบตัวเล็กน่ารักมากเลยอะ เออ ก็แบบ เออ ถ้ามันเป็นก็เป็น ถ้ามันไม่เป็นผมก็เลยเอาอิดหนึ่งมา ซึ่งอิดหนึ่งเดี๋ยวผมไป search มันบอกว่าใช่ เป็น Tank Destroyer แต่มันบอกว่า ส่วนมาก tank destroyer จะไม่มีป้อมปืน แต่ผมไม่มั่นใจว่าอิดเนี่ยมันมีป้อมปืนหรือเปล่า เพราะมันหมุนได้อะส่วนมากจะเป็นแบบหน้าตรงใช่ไหม อย่างเช่นของสวีเดนอะเออคันนั้นอะแล้วก็น่าจะไอ้รถถังของโซเวียตผมจำไม่ได้ละซูหนึ่งศูนย์ห้าปะจำไม่ได้ละ ก็คือจะแบบไว้ทำลายเนาะเป็นแบบซุ่มยิง ยิงทะลุเกราะศัตรูนะครับ คือปืนมันแรงมาก แต่ว่าข้อเสียคือไม่มีป้อมปืนและเกราะบาง คือข้างๆบางมากอะถ้าเราเคยเล่นอะข้างๆมันจะบางมาก ก็ไม่ไม่ควรที่จะหันข้างให้มันนะ ก็คือแบบหันหน้าดีกว่า เออหันหน้ายิงแบบจะดีมาก และคันสุดท้ายครับ เอ เอ หรือ Anti Aircraft คือคันที่ผมชอบมาก อะดูนะในคลิปอะคือเนี่ยแม่งแบบมันพิ้ว แล้วก็มันยิงเร็ว แล้วก็แบบสามารถฆ่าสองฆ่าสามได้ คือแบบเร็วมาก แต่มันคือ anti tank เอ้ยไม่ใช่ anti tank มันคือ anti aircraft มันคือว่ายิงเครื่องบิน แต่ผมมายิงแล้วถังครับ ก็ก็ทำไมอะ ก็ยิงได้ก็ยิง ยิงไม่ได้ก็จะยิง ก็อย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าใช้กระสุนอะไร เช่นคันนี้ใช้ เอ พี ดี เอส ใช่ไหม เออผมชอบผมชอบดูดิ แบบชิลชิลจัดเลยอะ และอีกคันนึงก็คือ Falcon Falcon แม่งเหมือนโกงบ้า เอ เอ ที่โกงสำหรับผมนะ คือผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไง คือผมพูดในบริบทถึงอ่า War Thunder Mobile เนาะเพราะว่า War Thunder ตัวหลักตัว พี ซี ผมก็ไม่ได้เคยเล่นขนาดนั้น เออ ดูดิมันแบบ Falcon มันโกงจริง แล้วคือก่อนไปอะ ผมต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณจอร์ดด้วย เพราะว่าจะมีแบบคำถามอยู่ว่า เอ้ย รถคันนี้มันเป็นอะไร เนี่ย รถคันนี้เป็นอะไร ใช่ ซึ่งผมก็จะแปะไว้ว่ามันคืออะไร ไม่แปะหรอก ผมไม่รู้ ผมไม่ได้เนิร์ดขนาดนั้น น่าจะเป็นรถถังกลางแหละ แต่ก็อาจจะเป็นเทงเอ่อ tank destroyer หรือเปล่า แต่ผมให้มันเป็นรถถังกลางนะ เพราะว่าคุณจอร์ดแปะไว้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย